มาค่ะทุกคนเตรียมท้องให้พร้อม วันนี้มหาศาลร้อยเอ็ดขอยั่วน้ำลายทุกคนกับ สาม ร้านเด็ดร้านดังที่งานงิ้วร้อยเอ็ดแต่ละร้านมีปีละครั้งห้ามพลาดเด็ดขาด ส่วนปีนี้จะมาไหมต้องลุ้นค่ะ เริ่มที่ร้านแรก ร้านเต้าทึงร้อยคิวหนึ่งปีได้กินแค่ที่งานงิ้วเท่านั้น รอนานแค่ไหนใครๆก็รอ เพราะนี่คือเต้าทึงในตำนาน อร่อยเครื่องแน่นมาก
ต้องถึงร้านนี้ได้กินปีละครั้งในงานงิ้ว คิวที่เก้าสิบนะคะ คิวที่เก้าสิบ มีบัวลอย มีพุทราจีน มีหลายอย่าง โอ้ ปีละครั้ง
ไปต่อกันที่ร้านหอยทอดเจ้าดัง คิวยาวตลอดงาน เพราะทางร้านทอดแบบกรอบๆ เคี้ยวกรุบๆ ฟันลั่นดังร้อยเอ็ดกันเลยทีเดียว ให้หอยใหญ่แบบจุก พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ต้องที่งานงิ้วร้อยเอ็ดของแท้ และร้านสุดท้ายที่ยังไม่ท้ายสุด ร้านขนมเบื้องยวน ขนาดหกเตายังทำไม่ทัน แม่ค้าก็สู้ แต่ลูกค้าสู้กว่า ยืนคอยปีละครั้งก็มายืนรอกันทุกปี เพราะรสชาติดีแบบนี้มีแค่ที่งานงิ้วร้อยเอ็ดเท่านั้นค่ะ ร้านไหนจะมาที่งานงิ้วร้อยเอ็ดปี หกหก บ้าง มาส่องกันเลย วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคมนี้ ขอขอบคุณรูปภาพและวิดีโอจากทุกๆคนด้วยค่ะ กลับมาเจอบรรยากาศแบบนี้ด้วยกันนะ